โอ้โหสภาพหน้ากูแม่งเลยมันคนป่วยไปคุยกับคนปกติเลย ล้างหน้าก่อน แม่งยิ่งกว่าเดิมอ้ายอะไรวะเนี่ยทำไมกูสภาพเป็นอย่างนี้วะเนี่ย เสียดายสี่วันที่แล้วอุตส่าห์หล่อแล้วคุมน้ำหนักให้มันอยู่ด้วย แต่ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ไม่เป็นไร ดูกันอยู่แค่นี้อืม ตอนนี้ผมคิดอยู่อย่างเดียวนะเพื่อน กูจะกลับฝั่งยังไงวะเนี่ย พี่การลากหน่อย ขี่ ขี่เอาเชือก มาลากหน่อยพี่ มาลากกลับไปหน่อย ขอบคุณครับอืม ไม่มันมาไกลมากเพื่อนๆมันกลับไม่ได้ อืม ยังบะยังบะ เอาจริงนะไม่หล่อหรอกเพื่อนแต่ไม่เป็นไรนี่แหละให้มันสลับสลับกัน เฮ้ย มีความสุขดีนะครับ พรุ่งนี้มีสบู่เปล่ามีมีมีเดี๋ยวพรุ่งนี้แม่เอาสบู่มาด้วย ไม่รู้ป้าจิ๊บเขาจะสบู่ฮอตอยู่อีกกี่วันนะครับแต่ก็ขอบคุณเพื่อนๆมากๆที่สนับสนุน คุณแม่นะนี่ไง นี่ไง แก้มมาแล้วไงอืม อืม โหสาวที่ไหนออนกันเต็มไปหมดเลยสภาพหน้านี้เข้าไม่ได้นะครับรอวันหล่อนะครับเดี๋ยวค่อยไปเข้านะครับ อืม ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับเดี๋ยวเข้าฝั่งแล้วอาจจะเดี๋ยวขอไปอนุญาตไอ้ขออนุญาตไปพยายามเอาเรือขึ้นก่อนเดี๋ยวพี่หมี หมี มันเที่ยวแหละคะ เก๊กหลอกก่อนนะครับเพราะว่าเมื่อกี้สภาพหน้า อืม มีเชือกมาป่ะพี่ วนนักสามรอบผมจะปิดไลฟ์พร้อมโทรศัพท์จมน้ำหายไป มันเขี้ยวเว้ย จะพยายามมาไลฟ์ทุกวันนะอาจจะไลฟ์แบบว่าออกกำลังกายวันละยี่สิบนาที มาดูผมดันให้ เออ เอาเลยพี่ผมพร้อมตกน้ำเดี๋ยวโทรศัพท์หายก็ได้มีคอนเทนต์มุมโทรศัพท์ แป๊บนึงนะพี่ ดีครับผมเชื่อว่าเราสามารถเจอได้ ไป ไป ไปเลย โอ้โหไปเลย ว้าวนี่น่าจะเป็นเลนโทรศัพท์ครั้งสุดท้าย สับผมร่วงแน่เลยแต่ไม่เป็นไรนะครับบอกแค่นี้ งมแป๊บเดียวเดี๋ยวก็เจอ ว้าว โอ้โหแม่งเต็มเหนียว มันยัง ไฟมันยังอยู่เว้ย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  ไปด้วย ไอ้หมีก็อยากมองเลย เดี๋ยวนะครับผม แม่งไงมือโคตรแข็งเลย ไปเลยพี่ครับสุด